สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยนะครับ เรารู้จักอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการรับชมดิจิตอลทีวีไปหลายชนิดแล้วนะครับ วันนี้มาดูเรื่องการตรวจเช็คอุปกรณ์ ให้พร้อมสำหรับการใช้งานดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ เราต้องตรวจสอบสายอากาศ สายสัญญาณ ให้อยู่ในสภาพดีไม่กรอบและแตก ข้อต่อสายสัญญาณทุกจุดต้องไม่เป็นสนิม หรือมีสภาพถูกกัดกร่อน สำหรับสายนำสัญญาณ สาย indoor ขนาดเล็ก ถ้ามีการขดม้วนจะส่งผลให้สัญญาณถูกลดทอนลงได้ครับ การตรวจเช็คอุปกรณ์อยู่เสมอ ส่งผลให้การรับชมโทรทัศน์มีประสิทธิภาพมากขึ้น และดูไม่ขาดตอนด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ กลับมาพบกับรายการรู้เรื่องสื่อได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ